กราบสบายดี สวัสดีจ้า สบายดีสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องน้องอัมอีกแล้วพี่น้อง สบายดีลูก สบายดีลูกหล่า เอ้า เอ้า สบายดีลูก เอ้า คนใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องอัมเนาะพี่น้อง องุ่นเอ้ยลูก สบายดีลูก
สบายดีละ
สบายดี
สบายดี พุ้นกล้องพุ้น
สบายดีป้าลุง สบายดีไหมลูก สบายดีได้ไหมลูก เฮ็ดอีหยังอะน่ะ ปกอยู่
สบายดีพี่น้อง
จ้า แม่น้องนุ่นพี่น้อง น้องหมวยพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
โดย บ่าวอ้ายพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
โดย ท่านแม่จ้า เฒ่าแม่พี่น้อง
สบายดี
เพิ่นผัดข้าว
ดีป้าลุงนี่
เนย ผัดรสจ้า บ่าวอ้ายกำลังทำอะไรคะ ตีข้าวเม่า องุ่นกะตีคือกัน องุ่นกะได้ <laughs>
อง
ุ่น สบายดีลูก สบายดี นบมือลูก นบมือสบายดีไว้ลูกไว้
อีหล่า อ้วนหน้ามาแม่
อีหล่าลืมแล้ว สบายดีแนวใดลูก หลิ้นเซยพุ้น ดี ดีอยู่ กำลังทุบข้าวเม่าพี่น้อง เฮาบ่มีโฮงสี บ่มีบ่อนตำพี่น้องเอ้ย ได้แต่ทุบ ทุบกะทุบใส่คาส้งพี่น้อง จักสิเป็นแนวใดแหละ จักสิได้กินหรือบ่แหละเนาะพี่น้อง น้องหมวยน่ะตำ ตำคือตำแจ่วหมากเผ็ดนี่
เบิ่งไปนำกันมัน แล้ว
โอ้ พี่น้อง
ร้อนบ่ร้อน
โอ้ บ่าวอ้ายมาแต่เช้าๆ บ่จักบ่าวอ้ายฮะ
นั่ง
นั่ง นั่ง นั่ง นั่ง
มาหว่างเช้า มาหว่างเพล องุ่น โอ้ องุ่นกะเป็นผู้ให้กำลังใจ สบายดีลูก
สบายดี
อยากให้องุ่นนี่นะ สบายดีนะลูก
ถูลูกหลาน ถูไว้
ถูนะแม่ลูก
ไว้ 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 ถูย่าไว้
ถูนะ
ถู ถูเอาก่อน ถูเอา
ทุบเหิงบ่จั่งได้ผัดนี่ หรือจั่งใด เหิง โอ้ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง หรือเป็นชั่วโมง ป๊าดโธ่ บ่แม่นของข่อยซั่น เฮาได้จั่งฮู้ว่ามันไหนมันอันนั้น
โอ้
<laughs> เอาดีๆ ได้
แม่ตื่นแล้ว
โอ้ น้องนวลตื่นแล้วพ่อ
เฮ้ย
หึเฮ็ดจังได๋บ่าวอ้ายนะ แกะ
แกะเบิ่ง
หุย เออ นางดีใจ เอ้า เอา นั่งตั้งกัน เอ้า
จำน้ำทูบอล
เป็นหวัดองุ่นก็ได้ หึ ยังบ่ได้บ่ เบิ่ง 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 บ่อนไข่น่ะ เบิ่งหะ ย่อขึ้นมาเบิ่งดู
ทุบมันยาน มันบ่แหลก ทุบมันน่ะ บ่ให้มันยาน
โอ้ ยัง หากะเป หากะเป
บ่ให้มันยาน ทุบมันจั่งแหลกไว เห็นบ่ พออีหนุ่มทุบ เออ แนวนี้ เอ้า
โอ้ ปาดโธ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย
อันนี้สากกะเบือพี่น้อง
<laughs> เอาสากข้าวเบือว่าซั่น สากกะเบือทุบ บ่แม่นสิได้แต่ส่ำนั้นพี่น้อง ทางนี้ก็ผัดพอทางนี้
พอเหมาะเลยพี่น้อง มาเหมาะเด้อ
แล้วแล้วทางนี้ก็ได้ ทางนี้ยังผัด อันนี้คือการผัดข้าวแบบดั้งเดิมแต่กี้เนาะ แบบเดียวกันเลย
บ่มีกระด้ง ผัดใส่กระโตก
แม่น ผัดใส่กระโตกว่าซั่น เฒ่าแม่ผัดเนาะ เออ ตัวนี้นะ จักเทื่อแล้วจั่งได้ส่ำนี้นะ ตัวลุ่มนะ
หลายเทื่อตัวนี้ สองเทื่อ
เออ สองเทื่อจั่งได้ส่ำ เบิ่งหาน้องหมวยเจ้า โอ้ โอ้ พี่น้อง เออ ต้องตำเทื่อละหน่อยเนาะ
ตำหลาย
เออ ตำหลายมันนั่นแหละ โอ้ มื้อนี้ก็ฝนตก ละงังทางเท โอ้ โอ้ องุ่นก็ได้ โอ้
นี่แล้วแล้ว มา
เบิ่ง ชิมก่อน เอ้า น้องหมวยชิมดู เอาไปให้ทีมงานชิมดู แม่น ลองชิม ชิมเบิ่งเจ้าของ
ตก ตก
จะไปสวยได้มั้ย
<laughs>
เอ้า
องุ่นบ่ซิมมาลูก
มาเลย
เป็นแนวใด หึ หอมอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บ ข้าวในนาเฮาแหละพี่น้องเอ้ย สิพอเกี่ยวแล้ว งาม ฝนตกฮำข้าว
พูดเรื่องนี้ก็ดำกว่าหมู่ก็มี ดำกว่าหลังหมู่
เป็นแนวใด
ยามฝนมันจึงบ่ตกฮำเด้ ยามเกี่ยวข้าวฝนตกฮำ ฝนตกเจ้าว่าจะเกี่ยว
บัด แม่นความบ่าวอ้าย อันนี้นะฮ้อนพี่น้อง ทุบใส่ฝาส่งพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาโฮงสีเขาเจ้าบ่สีเนาะ
แม่น สีบ่ได้
มันสียาก งุ่นนี่สิสีให้ สบายดีลูก หล่าสิเฮ็ดหยังอันน่ะ เฮ็ดมงกุฎบ่ลูก เออ
เป็นหวัด
อันเกิบใหญ่นะ
นางเป็นหวัด อากาศเย็น อากาศเปลี่ยน
เออ หมวดสิชนมาไวๆ เอาแม่
แม่น้องนุ่นจัดการแล้วบาดนี้พู้น บ่ไปสอนอ้ายลูก มาพี้ลูก เพิ่นก็อยากซ่วยพ่อเพิ่นอีก พี้มาแม่ พี้มาลูกมา เออ อีหล่าอยากนั่งซมนะ แนมมาพี้ก็นั่งซมนะลูก แนมมาหาแม่ไวๆ เฮ้อ ว่าภาษาเวียด
อาย เพิ่นว่า เพิ่นว่าอาย อาย
หายใจทางปากลูกล่ะ กินแล้วยานะลูก ลูกกินข้าวกินยาแล้วบ่ โดย
ไขแดกไขลูก ขาส่ง
ให้ไขเบิ่งอีกแล้วว่าซั่น <laughs> สองเทื่อแล้วว่าซั่น เฮ้อลูก บ่หลิ้นเกิบนะลูก เอ้า พี่น้อง เอ้า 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 ป้า มื้อแลงซ้ำสินอนม่วนเนาะ ลอยแขน คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะ เฮาอยากเนาะ คันไปสีก็บ่มีผู้ฮับสีบาดนี้ เว้าอ้ายว่าเจ็บแอวว่าซั่น ก้มหลาย ดำนาก็เจ็บบ่ ป้า เกิบเบิ่งแน่ ผู้เต็มเบิดเลยผู้ลูก บ่ถือเกิบนะลูก ป้าลูก ป้าไว้ลูกไว้ อีหล่าย่านบ่
อะไรนะ งัว
ฝนก็ตกบ่ขาดสาย
ไก่น้อยไอ้หมูนั่นไหล
มันคือบ่แม่นสากคือใหญ่บ่
บ่เฮ็ดกับไก่ลูก
จากเอามา
น้องหมวยเขาลงมาในสาก
เฮ้อ เฮ้อ
โอ้ย
เอ้ยลูกหล่ะ <laughs> เฮ้ย
สิลงเถอะ นะ
ล้มเด้อลูกเด้อ
ลงลงลง
<laughs> พี่น้องเอ้ยเฮาบ่เว้าหลายอย่าห่างเฮาสิได้อำลาพาจากพี่น้องแล้ว อย่าลืมพี่น้องเอ้ยเข้าไปกดติดตามกด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่น้อง และก็ทีมงานทับข้าวเม้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปไสลูก เออ หั่นเด้ ลุกลูกหล่ะ ให้กับทีมงานเฮาเนาะพี่น้อง โอ้
มามาเอ้ยมันสิล่มใส่คกเขานะมันสิล่มใส่สากเขานะ
ยังบุกอุกลุกอยู่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สบายดีลูก
สบายดีลูกหลานสบายดี
สบายดี
ไว้นี่
สบาย